Kanto เครื่องเป่าลมเป่าใบไม้รุ่น KT-BW หกสามศูนย์ TORNADO รุ่นงานหนัก เป็นเครื่องเป่าลมกำลังสูง เครื่องยนต์เบนซิน สอง จังหวะ ลูกสูบขนาด หกสิบสามจุดสาม CC กำลังเครื่องยนต์ สี่ แรงม้า สองจุดเก้าแปด กิโลวัตต์ ความเร็วต่อรอบ สามพัน ถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ให้ปริมาณลมได้ถึง ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ถังน้ำมันมีปริมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้ได้กับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เครื่องยนต์ไม่สามารถใช้งานร่วมกับน้ำมันดีเซล และน้ำมันเบนซิน อี แปดสิบห้า ตัวเครื่องมาพร้อมกับไส้กรองอากาศ Kanto เครื่องเป่าลมเป่าใบไม้รุ่น KT-BW หกสามศูนย์ TORNADO รุ่นงานหนัก ประหยัดน้ำมัน สตาร์ทติดง่าย ตัวเครื่องทำจากวัสดุคุณภาพดี พลาสติกเหนียวเกรด A มีน้ำหนักเบา เคลื่อนที่สะดวก สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตัวเครื่องออกแบบมาให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง สายสะพายด้านหลังของตัวเครื่อง บุโฟมยาง ช่วยลดการเสียดสี และลดอาการปวดหลังจากการทำงานเป็นเวลานาน อีกทั้งบริเวณฐานและด้านหลังของตัวเครื่อง มีสปริงกันสั่น ช่วยลดแรงกระแทกของเครื่องยนต์ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าบริเวณบ่า เครื่องยนต์แรงรอบจัด ใช้งานง่าย ควบคุมทิศทางสะดวก สามารถใช้เป่าลมเป่าใบไม้ ช่วยทำแนวป้องกันไฟป่า Kanto เครื่องเป่าลมเป่าใบไม้รุ่น KT-BW หกสามศูนย์ TORNADO ผ่านการตรวจสอบและรับรองคุณภาพการใช้งาน มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สินค้ารับประกันนาน หก เดือนเต็ม หมดห่วง หมดกังวล เรื่องหาอะไหล่สำรองไม่ได้ ทางบริษัท Kanto มีการสำรอง spare part อะไหล่สามารถสั่งซื้อได้ เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Kanto Kanto เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตรที่อยู่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบ ปี